สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok เวอร์ชัน PC นะครับ วันนี้จะพามาดูตัวดัน Brasilis หรือว่าดันปลาครับ ดันนี้ส่วนตัวเจเพิ่งไปลองมาเมื่อวันก่อนก็ต้องบอกว่าโอเคมากๆเลยนะครับ คือมอนเกิดค่อนข้างเยอะ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าคนไม่ค่อยนิยมมาเท่าไหร่ แล้วก็มี drop ขยะแพงๆอารมณ์มอสโคเวียด้วย แถมถ้าเกิดใครจะมาเก็บเลเวลนะครับก็สามารถเวลได้สบายๆด้วย เพราะว่ามอนทุกตัวใน map นี้เนี่ยเป็นธาตุน้ำหมดเลย แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเผ่าปลาด้วย เหมือนแบบถ้าเกิดเราจะใช้พวกของเฉพาะทางสำหรับเผ่าปลาหรือว่าธาตุน้ำเนี่ยครับก็สามารถทำได้ง่าย ทีนี้เรามาดูมอนในดันคร่าวๆกันนะครับ ก็ตัวดันเนี่ยครับจะมีอยู่ทั้งหมด 2 ชั้น แล้วชั้นที่เราจะเน้นไปฟาร์มเนี่ยก็จะเป็นชั้น 2 โดยมอนหลักๆก็จะมี 2 ตัวครับ ตัวแรกก็จะเป็นเจ้าเงือกเขียวเลยครับในจอ ตัวนี้มันก็จะเลเวล 79 ครับ แล้วก็เกิดเยอะมาก ถ้าดูจากตัวเลขด้านขวานะครับ ก็คือชั้น 2 เนี่ยมี 110 ตัวเลยนะครับ ซึ่งขยะเด่นๆจากเจ้าเงือกเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 อย่างครับ มีกุหลาบกับกระจกที่ขาย NPC ได้แพงมาก 27,500 กับ 7,500 ส่วนหัวใจนางเงือก อันนี้จะทิ้งร้านได้ไม่ค่อยแพงครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็มีคนมารับราคาที่แบบโอเคเรื่อยๆ สาเหตุเพราะว่ามันสามารถเอาไปใช้ทำยา alchemist ก็ได้ หรือว่าทำ quest บาง quest ก็ได้ ซึ่งพอดูแบบนี้แล้วบางคนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยแบบนี้มันก็สู้มอสไม่ได้สิ เพราะว่าอย่างตัวผีเสื้อเขียวของมอสเนี่ยมี drop ตัวกระจกกับกุหลาบเหมือนกัน แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเยอะเลย แถมยังมี drop blue herb ด้วย ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจริงครับ ตัวเงือกเขียวเนี่ย drop ขยะสู้ตัวผีเสื้อเขียวไม่ได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราสังเกตที่ปริมาณใน map เนี่ยจะเห็นว่าเจ้าเงือกเขียวเนี่ยเกิดใน map เยอะกว่าเยอะมาก ก็คือเหมือนแบบถ้าเกิดเทียบกันตัวต่อตัวเลยเนี่ยครับสู้ผีเสื้อเขียวไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเอาปริมาณที่เกิดเยอะคูณเข้าไปเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ทีนี้ตัวหนึ่งที่อยู่ใน map เยอะนะครับก็จะเป็นเจ้าปลาปิรันย่า ตัวนี้ขยะถือว่าทั่วๆไปมากครับไม่ได้โดดเด่นอะไร จะมีก็แค่มีมีดตัวนี้ครับที่มีโอกาส drop แล้วเจไม่แน่ใจว่ามันดีไหม แต่ว่าดูรวมๆก็ถือว่าไม่แย่นะครับ เพราะมี 3 สล็อตเหมือนกาดิอุสแต่ว่าโจมตีแรงกว่า โอเคก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูภายในดันกันดีกว่าครับ นี้ก็จะเป็นภายในตัวดันชั้น 2 นะครับ ก็เดี๋ยวเจพาเดินดูแว็บหนึ่งละกัน เดี๋ยวกดวิ่งเลยละกันนะครับ อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ ปริมาณมอน ถือว่าเยอะค่อนข้างโอเคเลยครับ ปิรันย่าตีก่อนนะครับ แต่ว่าเงือกไม่ตีก่อน ก็จริงๆถ้าเกิดสมมติใครอยากจะลากเนี่ยก็ลากได้นะครับ อาจจะแบบเช่นอย่างนี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ย เจใช้โปรวกเรียกมาละกัน คือจริงๆจะบอกว่าลากได้ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำให้ลากเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามอนเตอร์เนี่ย skill มันโหดมาก มันจะมีแบบใบ มีแบบแช่แข็งเรา มีแบบ water ball ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจลองลากให้ดู แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยมันจะมีแบบ skill เรื่อยๆเลยครับ ติดแข็งติดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนแบบถ้าเกิดมาจริงๆ โอ้ย water ball นี่ไง แล้วมีใบด้วย มีไอตัวจับล็อกด้วยนะครับเนี่ย ยับเลย ก็คือเอาเป็นว่าถ้าเกิดสมมติแบบคือจะลองลากก็ได้ แต่ว่าจริงๆก็แนะนำว่าแบบตีทีละตัวดีกว่าครับ เดี๋ยวลองตีให้ดูนิดนึงแล้วกันครับ เอาสักตรงไหนดี เอาแต่ว่าติดใบอยู่แป๊บนึงนะ เนี่ยครับมันก็จะเกิดค่อนข้างเยอะเนาะ แบบเดินๆไปก็เจอเต็มเลยอะไรเงี้ย เนี่ยครับวิ่งลงเพียบเลย ส่วนหนึ่งเพราะว่าไม่เจอคนด้วยนะครับ คนแบบน้อยมากดันนี้ แล้วก็ตีไปนะครับ โบก็ได้นะครับ โบก็ทีเดียวตาย แต่ว่าโบแบบลากไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าลากเสร็จมันก็อย่างที่เห็นตะเกียบแบบ skill มันโหดมากเลยไง แต่ว่าถ้าเกิดตีตัวเดียวมันจะไม่เป็นปัญหา เพราะว่าเหมือนแบบมันเป็น skill ที่แบบขัดได้ไงครับ แบบมันไล่ water ball ขึ้นมาพอเราตีมันโดนเนี่ย skill มันก็หยุดไล่อะไรเงี้ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับภายในดันคร่าวๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการไปตัว map รวมถึงการทำ quest เข้า dungeon กันต่อนะครับก็ขั้นแรกนะครับเรามาที่เมืองอวตารก่อนเลยเมืองพ่อค้า NPC จะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้ครับประมาณในจอเลยนะครับขวาขวากลางๆเป็นกาลสีเรือตัวนี้นะครับแล้วก็คุยเลย เสียค่า warp ไป 10,000 นะครับ นี่นะ 10,000 ก็จ่ายให้เขาไปมันจะไปเกาะ Brasilis ครับ รอสักครู่นะเสร็จแล้วเรามาถึงนะครับเราไปตรงบริเวณกลางๆเลยเดินตามในจอได้เลยนะครับ ซึ่งเราจะมาเจอกับ NPC ตัวนี้ครับก็ให้กดคุยขึ้นมาจะเป็นการซื้อของนะครับเราต้องซื้อตัวนี้ด้วยครับ coconut ซื้อไว้สัก3อันละกันครับใช้ในการทำ quest คือจริงๆในการทำ quest เข้าดันเนี่ยแต่ละรอบใช้แค่ชิ้นเดียวนะครับแต่ว่ามันจะมีโอกาสที่เวลาเราจบ quest เสร็จแล้วเนี่ย quest มันจะสุ่มครับว่าเราผ่าน quest หรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดไม่ผ่านเนี่ยก็ต้องใช้ coconut เพิ่มครับก็เลยแบบว่าซื้อเผื่อไปสัก3อันละกันก็ซื้อเลยนะครับเสร็จแล้วก็ไปตรงกลางต่อครับอันนี้คือจะเริ่ม quest แล้ว เดินมาแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางมีคาฟ้าให้ save ด้วยได้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ขึ้นไปด้านบน ตรงนี้นะครับก็คุยกับ NPC ตัวนี้ครับที่เป็นผู้หญิงสีชมพูก็พยายามคุยไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะได้ quest ตัวผีในห้องน้ำมาซึ่งพอได้มาแล้วนะครับก็ไปที่ตึกบริเวณซ้ายล่างครับตามในจอเลย พอเข้ามาแล้วเราต้องไปที่บริเวณซ้ายบนครับ ก็แบบนี้เลยนะ ซึ่งจริงๆเราจะต้องเข้าไปในห้องตัวนี้ครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามาครั้งแรกยังไม่ผ่าน quest เนี่ยเราเข้าไปเลยไม่ได้นะครับต้องคุยกับ NPC ตัวนี้ก่อนมันก็จะบอกเราว่าแบบเข้าไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดเราให้ coconut ที่เราซื้อมาตะเกียครับก็จะสามารถเข้าไปได้เราก็ไปข้างในเลยนะครับ ซึ่งพอเข้ามาแล้วตรงนี้จะเริ่มยุ่งยากนิดนึงแล้วครับก็คือต้องไปคุยกับบริเวณต่างๆนะครับแล้วก็ตอบตามในจอเลย คือเดี๋ยวมันจะมีขึ้นแป้นมาให้เราพิมพ์ครับก็ต้องพิมพ์แบบในจอเลยนะครับอันนี้คือแบบพวกเครื่องหมายจุดเครื่องหมายขีดเครื่องหมายตกใจอะไรเงี้ยครับต้องพิมพ์ให้ครบนะครับถึงจะผ่าน โดยจุดมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด5จุดครับก็จะมีแถวประตูอันนึงอันแรกนะครับอันนี้ต้องเรียงลำดับด้วยนะครับประตูเสร็จใช่ไหมครับมาโถส้วมเสร็จแล้วก็มาตัวก๊อกนะครับก๊อกอันนี้นะเสร็จแล้วก็พรมอันนี้ครับ แล้วก็เนี่ยครับจะเป็นกระจกตัวนี้ซึ่งอันนี้พอเราพิมพ์ครบถูกต้องทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับจะมีตัวผีออกมาเราก็คุยกับผีไปรัวๆเลยครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมติเราสุ่มผ่านนะครับเราจะเข้าไปสู่ท่อระบายน้ำครับถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็เด้งออกจากห้องไปเราก็ต้องใช้ coconut ครับเข้ามาแบบนี้ใหม่แล้วก็พิมพ์ใหม่อีกรอบนึงซึ่งสมมติใครผ่าน quest ไปแล้วนะครับพอมารอบถัดไปเนี่ยเราไม่ต้องทำ quest แล้วนะครับก็ถ้าเกิดไปมารอบถัดไปเนี่ยเราคุยตรงโถส้วมได้เลยครับ เนี่ยครับมันจะมาส่งตัวที่ท่อระบายน้ำนะครับ เราก็เดินไปจนสุด ก็คือตอนแรกเนี่ยพอใครมารอบแรกนะครับส่ง quest ตรงนี้เหมือนกันเนี่ยครับตรงท่อเสร็จแล้วเวลาไป dungeon นะครับก็มาที่ท่อตัวนี้เหมือนกันก็คุยกับท่อเลยนะครับเราจะถูกส่งเข้าไปข้างในครับ นี่ก็จะเป็นดันชั้นแรกนะครับ ชั้นแรกก็เวลได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนางเงือกเนี่ยจะน้อยลงมาแล้วก็เป็นตัวปิรันย่าเยอะหน่อยอะไรเงี้ย นี่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติจะไปชั้น2ก็ตามในจอเลยนะครับ มาตรงบริเวณแถวขวาล่างครับ นี่ครับ นี่นะครับก็จะเป็นชั้น2แล้วครับที่ทำให้ดูตอนต้นคลิปตะกี้เลย ประมาณนี้นะอ้าวเจอคนด้วยแฮะปกติไม่ค่อยเจอคนเลยนะแบบนี้โอเคครับ ก็เดี๋ยวขอพูดเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กะจะมาฟาร์มแบบนี้ยาวๆเลยก็แบบนี้มันจะเป็นมอนประเภทปลาค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับคืออย่างน้อยๆตัวหลักๆ2ตัวเนี่ยครับตัวนางเงือกกับตัวปลาปิรันย่าเนี่ยเป็นเผ่าปลาทั้งคู่เราก็สามารถเร่งการฟาร์มเร่งเงินของเราได้จากการที่มีผลกับมอนเผ่าปลานะครับยกตัวอย่างเช่นตัวแรกตัวนี้ถือว่าเจ๋งสุดเลยครับก็จะเป็นแม่ค้าในแลบไบโอก็อันนี้นะครับเป็นการ์ดใส่ส่วนเครื่องประดับครับเวลาฆ่ามอนเตอร์เผ่าปลานะครับมีโอกาส 0.5% ได้ตัวน้ำซุปมาน้ำซุปตัวนี้โอเคมากเลยครับก็คือขายทิ้งร้าน NPC เนี่ยได้ 3,000 เซนีเลยนะครับ แถมด้วยความที่มันเป็นใส่การ์ดเครื่องประดับนะครับก็แน่นอนว่าเราสามารถใส่2ข้างได้โอกาสก็เพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะครับ หรือว่าอย่าง3ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันอย่างตัวแรกนะครับ Leaf Cat อันนี้มันจะได้แลกคิตตันบูเมื่อฆ่ามอนเผ่าปลาครับก็ขายทิ้งร้าน NPC ได้เหมือนกัน500 เซนีอาจจะไม่เยอะเท่าแม่ค้าไบโอตะกี้นะครับแต่วันนี้มันใส่ส่วนหัวครับก็คือแปลว่าสามารถใช้คู่กับใบตะกี้ได้เหมือนกันหรือว่าอย่าง Slipper นะครับการ์ดถูกมากเพราะคนไปล่าเยอะมากก็สามารถเอามาใส่ส่วนเครื่องประดับแทนตัวแม่ค้าไบโอตะกี้ได้เหมือนกันกรณีที่เราหาใบแรกไม่ได้นะครับมันก็จะมีโอกาส drop กล่องมาครับซึ่งขายทิ้งร้าน NPC ได้เหมือนกัน500 เซนีหรือว่าสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเจ้าการ์ดแมวน้ำครับอันนี้คือของที่ drop เนี่ยมันจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับเป็น raw fish กับตัวซูชิขายทิ้ง NPC เนี่ยคือได้ไม่ถึง100 เซนีเลยนะครับแต่ว่าก็ดีตรงที่เราสามารถใช้กินแทนยาเพิ่มเลือดของเราได้เลยครับซึ่งตัวการ์ดเอ็มก็ทำให้เวลาเรากินทั้ง2ตัวที่ว่าเนี่ยครับก็ได้ HP มากขึ้นด้วย โอเคก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆสำหรับตัวดันปลาหรือว่าดัน Brasilis ยังไงถ้าเกิดใครอยากทำคลิปเรื่องไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม
พวกเราก็พร้อมยืนหยัดไป กลมเกลียวไว้ให้เป็นหนึ่ง ไม่ว่าจะเสียไปเท่าไร ไม่ว่ามีเรื่องใดประดังเข้ามา เราไม่หยุดไม่ท้อวิ่งไปอย่างพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่ปูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.